Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี หน้าผมเป็นคิวของ Lexus นะฮะ นั่นคือ Lexus LBX รถยนต์ Subcompact Crossover บนพื้นฐาน Toyota Yaris Cross นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Lexus LBX นะครับผมจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป Lexus LBX นะครับผมเผยโฉมครั้งแรกในโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วณเมืองมิลานประเทศอิตาลี ในฐานะรถยนต์ Subcompact Crossover ที่จะเข้ามาแทรกตัวอยู่ในระดับล่างสุดของ Line Up Lexus ทั้งหมด รับบทเป็นน้องสุดท้องแทนที่ ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ Lexus LBX นะครับผมถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานโครงสร้างงานวิศวกรรม ที เอ็น จี เอ Platform เช่นเดียวกันกับ Toyota Yaris Cross ที เอ็น จี เอ ในส่วนของเปลือกตัวถังด้านนอกนะครับผมตลอดจนชิ้นส่วนและงานออกแบบภายในห้องโดยสารจะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มีความแตกต่างและงานพรีเมียมขึ้น สมกับเป็นแบรนด์ Lexus นั่นเองนะฮะ อากิโอ โตโยดะนะครับ ตั้งเป้าหมายให้ LBX นะครับผม หรือที่ย่อมาจาก Lexus Breakdown X Crossover นะฮะ เป็นรถยนต์ภายใต้ชายคา Lexus ที่สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดของขนาดที่กระทัดรัด ไปยังประสบการณ์การขับขี่และการออกแบบคุณภาพสูงตามลักษณะของแบรนด์ Lexus LBX นะครับผม มาในดีไซน์หล่อหรูสไตล์เดียวกับรุ่นพี่ในค่าย ตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ Lexus แบบ Unified Window ส่วนบนคิ้วโครเมียมนะครับ เสริมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ในโคมเดียวกัน รูปร่าง L แบบ สาม มิติ พร้อมไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential Turning Lamp ชุดกันชนหน้าขนาดใหญ่แบบรังผึ้งตัว Z ไฟท้าย แอล อี ดี แนวยาวรูปตัว U ลงตัวด้วยกันชนหลังทรงเท่ หลังคารถมีให้เลือกทั้ง ทูโทน และสีทูโทนดำ พร้อมคิ้วโครเมียมส่วนบน สำหรับล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด และขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด ลงตัวกับคิ้วขอบล้อสีดำด้าน สำหรับตัวรถนะครับผมสร้างจากพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ บี ด้วยมิติตัวรถที่สมส่วน ตั้งแต่ความยาวของตัวรถนะครับ ซึ่งอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สำหรับภายในของ Lexus LBX นะครับหรูหรา Luxury แบบ ห้า ที่นั่ง พรั่งพร้อมด้วยการตกแต่งสไตล์ Luxury ตั้งแต่คอนโซลหน้าดีไซน์เรียบง่าย ด้วยช่องแอร์แนวยาว ตั้งแต่แผงประตูไปจนถึงคอนโซลหน้า มาพร้อมกับมาตรวัดดิจิตอลแบบคริสตัลขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว จอ เอช ยู ดี บนแผงคอนโซลหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านหุ้มหนัง จอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ เก้าจุดแปด นิ้ว พร้อมศูนย์รวมการทำงานของระบบความบันเทิง ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมกับลำโพงคุณภาพ Mark Levinson ซึ่งมีมาให้ทั้งหมด สิบสาม ตำแหน่ง ไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Illumination หกสิบสี่ สี เบาะหนังหรูด้วยวัสดุหุ้มกึ่งหนังแท้ด้วยโทนสีขาว ดำ ดำเข้ม น้ำตาล และสีเทาเข้ม รวมถึงเบาะด้านหลังที่มีช่องแอร์ และปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกมากขึ้น และพื้นที่ด้านท้ายบรรทุกได้ในกรณีที่ไม่พับเบาะมากถึง สามร้อยสามสิบสอง ลิตร ด้านขุมพลัง ยกมาจาก Toyota Yaris Cross เวอร์ชันทั่วโลก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force Hybrid เอ็ม หนึ่ง ห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ อี หนึ่งจุดห้า ลิตร เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันแปดร้อย รอบถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า Toyota Hybrid System ทู คู่หน้าแบบ หนึ่ง เอ็น เอ็ม แปดสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร กับ หนึ่ง เอ็ม เอ็ม ห้าจุดสาม แรงม้า แรงบิด ห้าสิบสอง นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สี่จุดสาม กิโลวัตต์อาว ให้กำลังรวมถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดรวม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ อี โฟร์ และบางประเทศนะครับอาจเสริมด้วย Dynamic Force หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็ม หนึ่ง ห้า เอ เอฟ เค เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที เลือกได้ทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี Dynamic Control โฟร์ Wheel Drive พร้อมระบบความปลอดภัย Lexus Safety System Plus สำหรับ เอส ยู วี รุ่นเล็ก และค่าตัวถูกที่สุดของค่ายอย่าง Lexus LBX จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ยุโรปต้นปีหน้า ส่วนในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมจะขายก่อนใครในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนธันวาคม ส่วนไทยอาจจะขายช่วงเดียวกับที่ขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย